มีรูปหมามากกว่า50รูป ในเครื่องเราจริงๆอันนี้เรื่องจริง
โอ้ low life มากโคตร low life มาก สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมทามวันนี้
อุ้ย มีหมากัดตีนด้วย
หากัดตีน นี่ก็อยู่ใน Roblox นะครับผมนะ
โอ้ เราสูงจนไม่เห็นแมปอะ
ไหนอะนาวาอยู่ไหนอะ อัดคลิปอยู่ทักทายท่านผู้ชมหน่อย
ให้มา
โอ้ตาย
เรากำลังลงมาแป๊บหนึ่ง
ทักทายท่านผู้ชมก่อนได้ไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย ทักทายท่านผู้ชมหน่อยไม่งั้นเปิดโบนี่นะ
มีลิตเติ้ลพูว้ายหมากัด
สวัสดี
มึงอย่ามากัดตูดอย่ามากัดตูด มันเจ็บนะอย่ามากัดตูดอ่ะกัดมือต่ออีก
เดี๋ยวให้
โอ
โอ้โห้
ตอนนี้เราอยู่ในความสูงประมาณ500,000
บอกให้กอดเขาดีๆ
จริงๆอ่ะ
พูดอะไรให้มันเวอร์วังอลังการได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ได้พูดเล่นอันนี้พูดจริง ยังไม่ตกลงยังไม่ตกล่างแมปเลยเนี่ย ยังอยู่บนอยู่เลยเนี่ย
ตอนประชุมครั้งแรก
ก็มันตกจ้า slow life มากเหมือนไมค์ครับหรือไมค์ครับตกมาแป๊บเดียว
เดี๋ยว
แตก
เราไม่ได้กด R นะเฮ้ยอันนี้กด F อย่างเดียว
พอบอกประชุมไม่เสียยังไง ไม่ได้ตกลง
นาวาไม่กด E เราจะได้บังคับตัวละครได้
ตอนนี้เนี่ยเขากำลังไม่มาบอกไม่มีปัญหา
ตอนนี้ครับผมกำลังลอยขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะว่าในโลกนี้โลกของเราโอ้โหแสบ
หมาเลียลิ้นจนได้ ไม่น่าหยอกหมาเลย
เลยมันมีปัญหาไง
ตามาก
เฮ้ยหาวอีกแล้ว
ก็เลย
เรามีหลายรูปมากตอนหมาหาวอะมันหาวเวลามันหาวมัน
ไหนดูดิมันยังไงกันแน่
เห็นไหมไอ้
เขาอะปากกว้างมาก
มันยังไงกันแน่
เดือนละเท่าไหร่
อ๋อหลายคนจะถามนะครับว่าแอปเก่าหายไปไหน
แต่ทีนี้ผู้
ไม่ได้หายไปไหนครับมันอยู่นี่
ทุนไทยทีนี้
แอปที่ผมอัดประจำเลยเนี่ย
มันไม่ได้ส่ง 1 เดือนละปีแรกปีเดียวแล้วก็จากนั้นไม่ได้ส่ง
อัดกี่ FPS วะ
แล้วก็ได้ไปทุนมันที่กับเขาไปแล้ว
อัดกี่ FPS
แต่เขาประสานมารับเงินหนี้
โคตรกระตุกเลย
ให้จ่ายเดือนละ ก็มี
ตั้งค่าไม่ได้เลยนี่หว่า
เพื่อจะ
นาเลลู
อนุมัติมา
มาคุณขวัญข้าวคุณอยู่ไหม
เรา ยังมาไม่ถึงเลย
คุณขวัญข้าวคุณอัดคลิปได้ไหมเนี่ยผมอัดคลิปอยู่อ่ะ
เป็นเรื่องงานได้
คุณขวัญข้าวอัดคลิปด้วยได้ไหม
ไอ้ ตรงที่ว่าไม่มีปัญหา
ดีเด ดีเด
ยังไม่มีใครทักทายท่านผู้ชมเลยนอกจากเรา
ที่ตอนแรกที่มันเขียนว่า
ทักทายอยู่เนี่ยไม่ได้ยินหรือไงครับ
พูดกราบสวัสดี
เมื่อวานมันมีสองที่นะ
เอา
เดี๋ยวโตไปนาวาบอก
ก็บอกไปแล้วไง
เอาเอาเอา
นาวามีศิลปะการเป็นยูทูบเบอร์ที่น้อยมาก
คือ ปัญหาที่ มันประตูมัน
แล้วก็เราด้วย
ก็อะไรเงี้ย
เราไม่มีคำทักทายของตัวเอง
แล้ว
ไม่เกี่ยวกับคุณไทย
เราไม่สนเป็นยูทูบเบอร์เพราะเรายังไม่
เป่าเป่าเป่า
แล้วก็ไหล
มันก็เลยโยงไปด้วย
แบบคุณขวัญข้าวคุณอยู่ไหมเนี่ย
พี่สาวก็เลยประชุมให้ต้นทุนคนอื่นไปด้วยไอ้ดุลด้วยแต่ถ้าเอาที่ไม่เกี่ยว
คุณอยู่ไหมเนี่ยคุณขวัญ
ถ้าเราส่ง
ลงมาแล้ว
เรียบร้อยเนี่ย
นายน่าจะเห็นเรา
โคตรกระตุกเลยเวลาอัดคลิปเนี่ยโคตร
เรากำลังลงมาช้า
ไม่ได้เดียว
กระตุก กระตุกมาก
ได้ว่าไอ้ดุล
30 fps มั้งเนี่ย
ๆลงแล้ว
เดือน
<laughs> อะไร
ก็ตอนนี้เราถึงพื้นละ
มีกี่ FPS น่ะมีกี่ FPS
ให้มันลอก
อาจจะถึง
คืออดุล
โอ้ยโอ้ยกระตุกเลยกระตุก
ผมก็จะ เป็นอดุล
โอ้
ไอ้ตัวแบบฟอร์มที่ให้มานะ
โดนลาวานิดเดียวทำเป็นกระตุก
ก็บอกว่าทีนี้ที่ไปฟังก็ได้แนวเนี้ยเราละเอียดเนี่ย
โอ้กระตุกทุกคนช่วยด้วยใครมาทำเกมกระตุกเนี่ยเมื่อกี้ 3 FPS ตอนนี้
มีปัญหา ที่ส่งไปแล้วจะไม่อยู่
20 FPS
ว้ายหมากัดอีกแล้ว
พอรู้ละ คนที่ทำกระตุกชื่อว่าเฮนรี่ซิงเกอร์168เขาทำครับ
ไม่มีปัญหา
แต่ก็ทำแบบกระตุกเลยแหละ
โอ๊ย แง่ เราก็แค่อุ้มหมาอีกตัวหนึ่งเองโดนกัดตูดเลย อิจฉาอ่ะ อีตัวนี้อิจ
โอ้50 FPS เหรอเนี่ยนี่
โอ้ยหยุดกัด
คือตัวเดี๋ยวก็มีปัญหาเพราะไอ้พัดมันจะไปพูดว่า
50 FPS เหรอ
เดือนที่เขาเก็บ
โอ้เรามาขึ้นรถกันดีกว่าครับทุกคน
เขาส่งค่าอะไรสักอย่าง
ด้วยเรือผมด้วยเรือผมติดแงกอยู่ตรง
ผมไม่ได้บอก โปรแกรมมีปัญหาแค่ขอ
อะไรไม่รู้
ไหนไปหาก่อนไปหาก่อน
ให้พูด ว่าคุณบอกเดือนหน้าเป็นเดือนที่ไม่ได้
ตอนนี้เรือผมถอยหลังอยู่
ทำแค่หลัง
ไอ้เรือเดี๋ยวเรือ เรือไปผิดเรือไปผิดหยุดก่อนหยุดก่อน
เลยหลัง
ไหนเรือไหนเรือ
เรือหมุนอยู่แป๊บนึงเรือหมุนเรือหมุนเรือหมุน
ผู้ มันส่งไม่ถูก
เรืออยู่ไหนกันแน่นะฮะ
เรือหมุน
ไอ้แกไปมีหนี้ของไอ้เจ้าไอ้คน
สรุปเรือมันอยู่ไหนเนี่ย
เห็นเรือไหมเรือมันอุเรืออยู่ตรงแทมโพลีนโอ้
เรื่องที่แบบว่านี่ก็จะมีปัญหาครับ
my god ไปด้วยเรือ
ข้างนอกเขา
ตอนนี้ FPS ผมตก
หยุดเรือไม่ได้
ตายมา
มากเลยปกติมันจะประมาณ60 FPS นะถ้าไม่ได้อัดคลิปอะ
ฟ้องเรื่องนี้อ่ะ
เฮนรี่คุณหยุดได้ไหมเนี่ยเฮนรี่ซิงเกิลเล่นมา700วินาทีไปคำนวณแล้วกันนะคะว่ากี่นาทีโอ้ผมขี้เกียจคำนวณ
อืม
แต่ของไอ้รุ่นก็แบบนี้แหละพอ
โกงท่านผู้ชมมากเลยอะ
โอ้โห เรือลงน้ำแล้วเรือขึ้นบกแล้วเอา เรือขึ้นบก
คุณนาวาช่วยคำนวณเลขหน่อยได้ไหมท่านผู้ชมน่าสงสารจะตายเป็นต้องมานั่งคำนวณเลขเอง
คือว่ามีเลย ตาราง
<laughs> โอ้โห800วิ
อมมองโก
โอ้โห
ที่ใส่ว่าเป็น
โอ้ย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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ย
ปุ๊บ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 
หลายนาทีอะ
อ๋อก็ใส่นี่อื่นไปด้วยมีนี่อื่นลงไปแล้วก็
ผมคลื่นไส้มากเลยเหมือนอยู่บนรถแล้วก็ดูโทรศัพท์เลยอะ
ปุ๊บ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 
มันมีผลมาถึงที่
โอเคตอนนี้เรือจอดแล้ว
ใช่คล้าย TNT อะ
มีผลมาถึง
เอานายมาดูใหม่เรือมาแล้วเมื่อกี้เรือไปวุ่นวายมา
ไหน แป๊บนึงขอขึ้นไป
Hi, I'm Amanda and this
เอามาแล้วก็แคนนอนอีกหนึ่งอัน
Woody.
มาดูที่มาดูไม่เกี่ยว
Woody.
แต่ถ้าดูมันเยอะอย่างนี้ผมว่าสู้การเคหะไว้ถ้าทุกคนอ่ะ
ขึ้นไป
ผมช่วยของทาง
ขึ้นไปสิ โอ้โหมันดันลงอ่ะ
ตามคนต่าง ถ้าเป็นหนี้ของท่านอื่นมาสมมติว่าเป็น
จะขึ้นไปแบบ advance ทุกคน
ไปปณิตาทางนะ
จำเจอสัตว์ประหลาดใต้น้ำได้เลย
ขึ้นดีๆไม่ได้แต่ต้องขึ้นแบบ advance
เนี่ยมัน ใครเคยเห็นของเล่นงับหมาบ้าง
ก็เปิดมันไม่หมดเลย
ของเล่นที่แบบกดฟันหมางับอ่ะ
โอ้ย
อย่าไป
ไปตรงนี้ก็ได้โอ้โห
ของเราอ่ะ ไม่ต้องซื้อกดที่หมาเอาก็ได้ แต่ข้อเสียคือ
ไหน
ไม่ว่ากดที่ไหนก็โดนงับหมด
poison เลยวะ
เขาก็
ไม่กด
หาเจอไหมคุณ
ไหนผมไม่ได้เปลี่ยนภาษานะคุณ
ไม่ได้ส่ง
อยู่แมปอะไรอ่ะ
โอเคจะตาย
แมปนี้นี่แหละยายพิซซ่าก็อยู่ในแมปนี้เหมือนกัน
ไปดูเรือกันเร็ว
ทุกคนหมาปีหลังเรากดเราเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ตอนนี้
เร็วมากเลยโอ้โห โอ้โหตก map กันเลยทีเดียวอ่ะเมื่อกี้เห็นกันป่ะ slow กันด้วยทุกคนเมื่อกี้ตก map เลยอะไรไปอยู่ใต้ map หรอไม่ใช่
เฮยูเดี๋ยวก่อน
หมาหันตูดใส่กล้องหมาหันตูดใส่กล้อง
มานี่ มานี่นี่มานี่
เพิ่ม speed ยังไงได้เร็วขนาดนี้เนี่ยปกติเราเพิ่มได้แค่ไม่กี่สิบ
แบบนี้เล่น
speed เองนะ
เราเพิ่มไป20กว่ารอบโอ้ยโอ้ยโอ๊ย นี่ขับเรือเลยเดี๋ยวสัตว์ประหลาดจะตัวใหญ่ขึ้น อย่าขับเรือให้มันแบบตก
เอานี่ไง
ไม่ใช่ตก
ได้แล้ว speed เยอะมาก
ได้ปรับตรง setting ใช่ปะ
ไม่ใช่กินน้ำยา ให้กดแล้วมันจะขึ้นว่าให้เสีย Robux ปิดไปเลยแล้วก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้น
เติมมากี่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้โกงเกมอ่ะดีจะตายไป อย่าไปทำนะทุกคนโดนแบนขึ้นมาผมไม่รู้ด้วยนะ
เออก็จริงนะ
แต่พอเรือรู้ถึงเรื่องนั้นเลยเรื่องนั้นเล่าเรื่องเลย
ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนผมเป็น The Flash เฮ้ย
โซนิกกับ
นี่จะ พิซซ่าตัวใหญ่ขึ้น
The Flash ใน DC ยังเร็วกว่านี้เลย
ว่า
ดูไงวันนี้ทำไมที่ทำมาหา
ดู
นี่ผมลงกลางอากาศ
เราชอบแบบ
ปัจจุบันได้
ผมไม่ได้ลงเลย
ลูกรักของหนูมาก
เอ๊ะ เธอบินได้สนุกอ่ะ
นี่พิซซ่าถ้านายสงสัยว่าแคนนอนคืออะไรก็คือนี่ไฮเย่
ผมขึ้นมาเหนือลูกบอลเลยเหรอ เฮ้ย จริงดิ
อะไรครับ
ปกติอ่ะเราจะไอ้นี่เราจะโดนแคนนอนอ่ะระเบิดขึ้นมาถึงแค่ลูกบอลไงแต่นี่เรา บอลมาแล้วไอ้ลูกขาวเนี่ย
โอ้ยัง
โอ้ เห็น rocket ด้วย
หยุดตีกันหยุดตี
อุ้ยเห็น map แล้วเห็น map แล้วโอเครีบลงมาเลย
กัน
รีบลงมาจะได้ speed
นี่คุณทามมาดู speed ผมเร็วเท้าผมแบบ
ตกลงไปอยู่กำลังตกลงไปในน้ำแสนลึก
เดินไม่รู้เรื่องอ่ะ
เฮ้ยมาตรงนี้ดิตลกอ่ะ
เห็นเราไหมเห็นเราไหม
มันไม่ต้องเล่น
ไหน
เนี่ยมาตรงที่มันต้องทำแบบนี้ว่ามันทำอะไรได้
บินอยู่
บินอยู่
ทุกคน
ไหนอ่ะ
นี่
ให้ทายเรา
อยู่บนเรือนี่ตรงนี้เรือ
เบบี้บอส แค่นี้นะเราขอไปดูเบบี้บอสก่อน
โอเค ขวัญข้าวดูนะ เดี๋ยวเราจะเอาค้อนเอามาฟาดตัว
เยอะ
มาเล่นชิงช้าสวรรค์ดี
ตาย
อะไรวะเนี่ย
กว่า เล่นชิงช้าสวรรค์
สาธิต
เล่นชิงช้าสวรรค์
คุณทามคุณอยู่ไหน ผมวิ่งเร็วมาก
โอ้ย
เฮ้ยขึ้นชิงช้าสวรรค์กัน
โอเค
ชิงช้าสวรรค์เหรอได้เลย
เดี๋ยววิ่งไป เดี๋ยววิ่งไป
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คีย์บอร์ด
ตีผมมากระเด็นเลยเนี่ย
ตั้งแล้วอ่ะ มันยืน
นี่ไงมาแล้วชิงช้าสวรรค์
ผมจะกลายเป็นโอ้โหเมื่อกี้ผมกลายเป็นโซนิกเลยอะเมื่อกี้หมุนเลย
ตั้งสี่ทำไมนั่งไม่ได้
เขาให้กดตัวไหนอ่ะเขาให้กดตัวไหนนะ
เอ๊ะ ไม่มี
อี
ไปไปไปเฮ้ยขึ้นชิงชูสวินก่อน
แล้ว
เฮ้ย
นี่ทุก
ถ้าเกิด
กดนิ้วเหรอ
คนพร้อมเล่นเกมสัตว์ประหลาดใต้น้ำยัง
ทุกคนอัดคลิปอยู่นะจะไปเล่นเกมสัตว์ประหลาดใต้น้ำไม่ได้
แต่ได้โอ้ my god เราตายเลย กลายเป็น
อ่ะไม่กด
ว้
ขยะ
ไม่ติด
าเออ
เรากดไม่ติดกด E ไม่ได้อ่ะ
ทุกคนดูดิ ดูความกาวของแมปนี้ซะก่อน
อ้าว เราต้องฟาร์ม speed ใหม่เลย OMG
โอ้ย
ได้งั้นเราบิน
เฮ้ยทุกคนมาขึ้นบอลลูนกันเถอะโอ้ my god เร็วๆ
ผมตีตัวเองด้วยอ่ะเมื่อกี้นี้ตีตัวเอง แล้วก็เด้งขึ้นมา ผมกำลังจะกลายเป็นฮักกี้
แล้ว เดี๋ยวก่อนมาขึ้นก่อนสิเดี๋ยวก็ตก
ก่อนอื่นเนี่ยไปติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับช่องพิซซ่ายำนะครับ ที่กวนมากนะครับที่ เล่นเกม
อ่ะ
เออขึ้น เอ้ยเจอทางออกแล้วโอ้โหขึ้นเร็วมากปกติจะไม่เร็วขนาดนี้เลยนะเนี่ยถ้าไม่ได้ตีตัวเองขึ้นมา
โอ้โห หัวกระดูกแตกเยอะมาก
โอ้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 อุ้ยโดนคอนทุบไปหนึ่งทีแล้วก็ลอย
เย้บินไปถึงบอลลูนแล้วอ้าวไม่เจอนาวาที่บอลลูน
ละลิ้ว ลอยละลิ้วทุกคนผมลอยละลิ้วอยู่
ไหนอ่ะ
ทุกคนผมจะจมน้ำอุ้ย
นาวาหายไปไหนอ่ะ
อยู่นี่
ไป
โคตรเร็วเลยอ่ะ สุดยอด
โอ้ย ขับรถดีกว่าอยากขับรถมากกว่า
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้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 
อยู่ตรงรถ
โอ้ไอเหี้ย โอ้ย โอ้รีบขึ้นครับผมตอนนี้ข้างหลังผมมีแต่อะไรไม่รู้เนี่ยดีเจหรือเปล่า
แป๊บนึง ไหนกด E สิ
มันจะก็เฮ้ยเชี่ย
ขับรถ ขับรถอย่างเท่
บินสิ บินสิ
นี่พิซซ่านะ พิซซ่านายลองขับรถและนายลองหนีจาก เราให้ได้เพราะว่า เราวิ่งเร็วตัดพร้อม
เดี๋ยวช่องเพื่อนผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันหวังว่าจะไม่ลืมนะคลิปที่แล้วโคตรลืมอ่ะมาหันมาก
อ้า
เร็วสิ
โอ้
นั่ง
ดูดิเดี๋ยวก็กางปีกเดี๋ยวก็ตีตัวเองเดี๋ยวก็กางปีก
ขับรถเร็วๆ ถ้าให้มัน
เออ อะไรอ่ะ
อ๋อแบบนี้สามารถแต่งอวตารของเราได้ด้วยทุกคน อย่าลืมไปแต่งให้เท่ๆสวยๆหล่อๆกันด้วย
เย้ฉันบินได
เพราะว่า
้
โอ้เราก็บินได้เหมือนกันเนี่ย
ฉันสามารถบินได้
โอ้โหกลายเป็นเฮลิคอปเตอร์เลยอ่ะ คุณผู้ชมใครกำลังจะนอนเนี่ย อย่าดูคลิปนี้นะ โคตรเวียนหัวเลยคนเล่นยังเวียนหัว
ว่าใช่ไหม วันที่เขาว่าบเข้ามาประชุมเรื่องเคหะนั่นแหละ
ทำ
โคตรเวียนหัวเลยทุกคน
มีเคสที่เลยลงไม่ มันมีวันลงว่าผู้บริหาร
เวียนหัวจริง
น้อยกับข้าวหายอ่ะ
โอ้
อย่ามาเล่นแบบนี้นะใครหัวไม่ดีเนี่ยโคตรเวียนหัวเลยคนเล่นตอนนี้ปวดหัวแทบแย่แล้ว
มีคนเรื่องนี้เรื่อง
หรอ
อืม
งานก็เลย
อร่อย
มากดูดิแบบ VR อะไรฮะเนี่ยฮะ
ทุกคนมันก็เลยว่าให้เขียนด้วย
โห แบบถ้านาวามาดูคลิปนี้เราบอกเลยไม่รอด
เรื่อง คือจะโดนบังคับคดีได้แล้วเนี่ย
รอด
ไม่รอดแน่นอน
แต่พอเราก็เข้าข่ายบังคับคดีแต่ว่า
คลิปนี้คือแบบมีแต่ผู้หญิงอะ
ไอ้ใบเอง
น้อยอยู่ที่ไหนอ่ะ
ห้ามดูเด็ดขาดตอนกลางคืนนะ
กำลังไปในความเร็ว 505,000
ไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะนอนไม่หลับเอา ต้องไปหาหมอ
505,000และเราก็กระเด็นตาย
เฮ้ย ไอ้เอ้ยลงไปข้างล่างสิจะลอยขึ้นมาทำไมอ่ะ
เป็นคน แต่ อันนี้เนื่องจาก
ฮะ
อยู่ไหนอ่ะทุกคนอยู่ไหน
โหทุกคน ดูจังหวะนี้สิครับ
ที่ มีใบส่ง
มัน หัวแบบ
คือเขียนไม่ได้ส่ง
หัวมาก
ทุกคนอยู่ไหน
คนเล่นยังเวียนหัวเลยอ่ะคิดดู
แล้วก็วงเล็บว่า แต่ปัจจุบัน
ทุกคนอยู่ไหนอ่ะทุกคนอยู่ไหน
ทุกคน
แล้วไม่ผลไม่ทราบ
โอ้ย
ดืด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 
คนเล่นเวียนหัวมากครับตอนนี้คนเล่นเวียนหัวมาก
แจ้ง
แล้วเรือกำลังจะจม
เตือนว่า แล้วไอ้คนที่เรียนไป
ฉันบินได้
โอ้ตรงนู้นก็
มันเลยลาม
แบบนี้ใครที่ยัง
แล้วคนก็ได้
ไม่ถึง10 ขวบอย่ามาเล่นนะครับ แบบที่อันตรายมาก
เอาอย่างนี้ก็ได้ครับเตรียมถุงไว้เลยครับแค่อยากดู
เป็นโบเขา
เตรียมหัวไว้ก่อนครับ เตรียมหัวไว้ก่อน
เย่ฉันได
เบน
เตรียมถุงด้วยโอ้
้
my god
เจ็ตสูเลยอ่ะทุกคนแบนมาก ไม่ได้แบนหรอก
เย่ฉันเป็นม้าโพนี่ที่เป็น
คนบินโคตรเท่
เย่ฉันเป็นม้าบินได้เย่ฉันบินได้
โอ้โหตีไม่ค่อยแรงเลยอ่ะ บินต่อแล้วทุกคน
เย่ฉันเป็นม้าบินได้ เย่ฉันเป็นม้าบินได้ เย้
เทมโปลีน
อ้าว
ถ้าเอาคิดเคสของธนาคารเห็น
จำนะเราจะทำคลิปอะไรก่อน
นะทุกคนเนี่ยมันจะมีปัญหา
เอ้ยพิซซ่าอัดคลิปอยู่ไหมเนี่ย
ยังเดี๋ยวขอกดก่อน
เรานึกชื่อของเราได้ขึ้นมาเนี่ยเรารู้ว่าเรา
แป๊บนึง
กดเลยนะเราอัดคลิปมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย
เขียนว่ามีปัญหาหรือเปล่า
อ้าวทำไมกดไม่ติดแป๊บนึงต้องกดอีกที
ไม่รู้แหละอัดมากี่นาทีแล้ว โอ้15 นาทีแล้วเหรอ
เรายังไม่กด
อัดมา15 นาทีแล้วอัดสัก20
นี่ไง
นาที25 นาทีก็ไม่น่าจะได้ ก็น่าจะได้อยู่แหละ
เราบอกกันว่า
ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะฮะสำหรับยูทูบเบอร์จะอัดกี่นาทีผมอัดเกือบชั่วโมงนึงก็แล้วอ่ะ
อาจจะคดีนะ
อัดเกือบ1 ชั่วโมงก็มาแล้วอ่ะ
ไปแล้วเมื่อ
ที่พวกเก่าก็ไปดูได้แล้วฮะ
ซึ่ง มันคือการรับเรื่องมาแล้ว
คุณอัดคลิปอยู่ไหมเนี่ยคุณขวัญข้าวฮะ
ได้แก่
อยากให้คุณขวัญข้าวอัดคลิปมากเพราะว่าอยากดูคลิปของคุณขวัญข้าวเร็วๆ
รายละเอียดในเรื่อง
แป๊บนึงขอกดก่อน
อย่างเนี้ยนะแล้วก็ไปเขียนด้วยลายมือตัวเองนะ
อยากรู้มากเลยอ่ะ
ไปหาออกผมบอกผมอธิบายออกไว้บ้างนะ
แบบรีบดูเลยอ่ะ เห็นอัดคลิปแล้วแม่งกระตุกก็ชอบใจ
หาแล้วก็ มันรับตามบอก
ว่าเดี๋ยวช่องเพื่อนผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ อยากดูก็ไปดูได้นะฮะถ้าไม่ลืมใส่ช่องนะ
เอาแล้วไม่รู้ว่าเรา ได้
ถ้าลืมใส่ช่องก็คือเดี๋ยวไปตามใส่ให้ทีหลัง
ต้องมีปัญหาด้วย
อืม
เดี๋ยวไปเก็บตกคลิปให้นะฮะ
โอเครีบไปหา
เดี๋ยวก็ไปเก็บตกคลิปให้
แล้วเดี๋ยว ที่จะหาข้อมูลเนี่ยจะถาม
ข้าว set up เสร็จยังเนี่ยฮะ
แป๊บนึงขอกดก่อนเมื่อกี้มันกดไม่ติด
งั้นรีบไปหาออกเลยนะเขียนที่กับนะที่ผมจะเป็น
โอเค
ส่งของมาเดี๋ยวจะได้
โอ้ตอนนี้คือแบบตัวผมแบบลองกดทีดิ
โอเค
โคตรเวียนหัวเลยอ่ะมุมมองบุคคลที่หนึ่ง โอ้ my goodness
ใน Roblox มันอัดได้ปะเนี่ยมันได้แต่ว่ามันจะค้างหน่อยนึงก่อนอัด
ทุกคนดูดิโคตรเวียนหัวเลยถ้าเป็นแบบนี้ในชีวิตจริงจะรอดเปล่าอ่ะ
อ้าวเราตายอีกแล้วไม่ไหวเลยอ่ะ อุ้ยมีเงินอยู่90,000ไม่ใช่ เมื่อกี้มันบั๊กแน่เลยเมื่อกี้เห็นเขียนละ90,000
เฮ้ยมีเงินอยู่ 90,000อ้าวไม่ใช่
สวัสดีทุกคนดูนี่นะครับโอเควันนี้มันดูเบาๆอยู่ใช่ไหม
แล้วตังมันซื้ออะไรได้อะฮะตังซื้ออะไรได้
นี่คือการบินเบาๆนะครับ
ไม่รู้นะเพราะว่า
แต่ว่าตอนเกิดตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
พี่ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหทุกคนดูดิ หัว
ว้าวโอ้ my god
คุณขวัญข้าว เคยอัดคลิปยังเนี่ยฮะ อยากดูคลิปของคุณขวัญข้าวจะแย่แล้ว
แป๊บนึงอ้า
เดี๋ยวทำแบบฟอร์มไปสองแผ่นให้เขียนมาก่อนแผ่นหนึ่ง
เนี่ย โอเค
ลอยขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับทุกคนผมลอยขึ้นมาแล้ว
เสร็จ
แก้เลยแล้วก็เขียน
เสร็จแล้ว
เอ้ยดีเลยอ่ะอยากดู
เขียนนะ
เอา
เนี่ยแก้เลย
ขึ้นมาได้แล้วเอา
ไม่ใช่
เสร็จแล้ว เดี๋ยวลงคลิปแป๊บ
เขียนแล้วผมจะได้รู้ได้แบบฟอร์มทำยังไงบ้างเขียนไปตามเดิมอ่ะแต่ว่า
เราเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้ว เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ช่องเฉย
โอ๊ย ลงคลิปอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลงคลิป Roblox ตอนบินอ่ะ
อาจจะมีปัญหาได้เนื่องจากเป็นหนี้คุณไปไว้
ก็คือมันจะดูตอนแรกมันจะดูเบาๆใช่ไหมแต่ว่าตอนดูคลิปนี้แล้วมันจะไม่
ก่อน 2560 แต่รายละเอียดมันก็
แอะ แป๊บนึง
ไหนอ่ะ
ขึ้นได้
แป๊บนึงกำลังขอลงก่อน
ไม่แต่ไอ้มันเคสบ้านเนี่ยแบบฟอร์มบ้านอ่ะ ไม่ออกนะแบบฟอร์มบ้านจริงๆมันไม่มี
โอเคขอกดเลือก
นี่ทำ
What
แต่ว่าเหมือนที่บอกกันแหละ
แล้วก็กดตรงนี้
พร้อมเล่นสัตว์ประหลาดยังได้พร้อมแล้วบอกด้วย
ยังไม่พร้อมมาอัดคลิปอยู่
โอเค
เป็นปัญหา การฟ้องส่วนของธนาคารอื่นจะมามีปัญหากับผู้บริหาร
โอ้วันนี้มันอะไร ปลาบาสเกต
ก็ออกมาถ้าเป็นหนี้กับธนาคารอื่นได้เลยฟ้องล้มละลายมามันก็จะเป็น
ทำอะไรได้นะแค่หยิบมาแล้วก็ถือ
ชั้นหนึ่ง ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาเขาเลยให้ใส่ว่ามีปัญหา
ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ไปดูดิว่าสัตว์ประหลาดตรงไหน
มันจะโยงมาสวก็เลยไม่จะตรงก็เลยนึกถึงอดุลด้วยได้อดุลก็จะโดนบังคับคดี
ใช่ อ๋อสูตร
น่าจะเร็ว
บอกแล้วว่าสัตว์ประหลาดสามารถพังเรือได้
มาเยอะๆเลยครับน่าสูตรเยอะๆเลย
มีปัญหาไว้ก่อน
สามารถทำให้เรือคว่ำได้บอกเลย
พอเดิม
ไหนอะไซส์อันไหนอะไซส์
มันก็ไม่มีปัญหาเปลี่ยนเป็นมีปัญหา
อันนี้
โอเคขอลงคลิป
ทำให้ตัวผอมลงหรือว่ามันทำให้ตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย
มันอาจมีปัญหาได้
มันทำให้ตัวเล็กลง
แล้วมันน้ำยาไหนอะ
ชำระมา1 ปีแล้วขาด
ไปถึงน้ำยาสีม่วงอ่ะที่
ปัจจุบันก็ติดต่อ
โอเคกดลงแล้ว
ทำให้
แล้วเมื่อวันที่เท่านี้
ตัวเล็กลง
โอเคกดลงแล้ว
พฤษภา
โอเคลง YouTube แล้ว
และในสิ้นเดือนพฤษภาทางธนาคารจะติดต่อ
โอ้เร็วแท้
แจ้งผลให้ทราบ
ไหนขอตามไปดูหน่อยสิ
มีนะ
เราเปลี่ยนรูปช่องแล้ว
แต่ทำมา2 แผ่นเขียน
เราเป็นรูปตัวละครที่เราชอบ
แค่แบบฟอร์มแล้วถ่ายไลน์ส่งมาให้ผมดูแล้วโทรบอก
รูปตัวละคร
ผมโคตรกระตุกเลยอะตอนอัดคลิปอะกระตุกมาก
ไอ้เดี๋ยว ถ้าได้แก้ละเอียด
ไม่พอเน็ตยังกากอีกเน็ตช้า
เขียนแบบฟอร์มก่อนอ๋อเขียนให้มันกระดาษ
ไหนขอดูคลิปนี่คลิปเป็นไง
เขียนให้มันชัดแล้วส่งมาแล้วอย่างนั้นเดี๋ยวแก้
ยำ
เดี๋ยวถ้าไม่แก้ก็
มา
ส่งไปเลยแต่ถ้าต้องแก้ ก็
สวัสดีทุกคนดูนี่นะครับโอเค
สวัสดีทุกคนดูนี่นะครับโอเค
วันนี้มันดูเบาๆอยู่ใช่ไหม
วันนี้มันดูเบาๆอยู่ใช่ไหม
นี่คือการบินเบาๆนะครับ
นี่คือการบินเบาๆนะครับ
แต่ว่าตอนกดตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าตอนกดตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห
โอ้ my god โอ้
ตอนที่เราตัดชัดๆเลย สูดครับสูดน้ำยาไปเยอะๆเลยครับทุกคนนะสูดน้ำยาไปเยอะๆเลย
โอเคเราลงคลิปไปแล้ว
โอ้โห กระโดดสูงมากทุกคนจังหวะนี้ ลากไถไปกับพื้นกับการบินที่แสนจะทรหดทรหัสทรหี
เออ
ตอนนี้เรือจะคว่ำแล้วเนี่ย
เรือคว่ำก็ให้มันคว่ำไปสิ
อ๋อยังไม่คว่ำยังไม่คว่ำ มันนี่เรือสั่นมากอะบอกเลย
โอ้ตรงนี้อะไรเนี่ยทุกคน
ถ้าเป็นคลิปใหม่เรายังไง
เห็นแล้วดูแล้วทำไมทำคลิปแค่22
ที่เรา
วิเองเนี่ย
ก็อยากลงแค่นี้ อยากทำอ่ะ
โอ้ยโอ้ยอยากดูคลิปประมาณ15 นาทีผมสั่งข้าว โอ้ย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 ทุกคนโหเวียนหัวมากเลยอ่ะ เฮ้ยโคตรเวียนหัว
ไป
ติ๊กตักปั๊บปั๊บติ๊กติ๊กตักตักติ๊กติ๊กติ๊กตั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 กตี โอ้โคตรเวียนหัวขนลุกเลยเนี่ย
ขอเปลี่ยน คลิปเราสั้นแต่ว่าลงคลิปเนี้ย
คลิปโพนี่ โห อะไรวันนี้ โอ้เล่นมาพันกว่าวิแล้วเหรอ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับผมถ้าชอบ อยากจะดูคลิปผมไปเยอะๆก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับบาย
ถ้าไม่กดติดตามเนาะ